รัฐบาลเกาหลีใต้จัดทำแบบสำรวจเพื่อตัดสินใจยกเว้นการรับราชการทหารที่เป็นไปได้สำหรับวง BTS จะมีคำตอบในไม่ช้า สวัสดีทุกคนค่ะ มีการประกาศจากกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ว่าจะทำการแบบสำรวจเกี่ยวกับวง BTS อย่างที่ทุกคนทราบกันค่ะ ผู้ชายเกาหลีใต้ทุกคนจำเป็นต้องรับใช้ชาติเมื่อถึงเวลา โดยปกติค่ะจะจำกัดอายุในระหว่าง 18-35 ปีสำหรับเรื่องนี้ค่ะในบางครั้งคนดังหรือกรณีพิเศษที่ได้รับการอนุญาตให้เลื่อนการเกณฑ์ทหารออกไปได้เป็นเวลา 1 ปีหรือ 2 ปี เป็นที่ยอมรับนะคะ อย่างเช่นนักกีฬาและนักดนตรีระดับชาติอาจได้รับการยกเว้นการรับใช้ชาติ หากได้รับการพิจารณากรณีหนึ่งก็คือหากพวกเขาได้รับรางวัลเหรียญทองโอลิมปิกหรือเหรียญทองค่ะจากการสร้างเกียรติยศให้กับประเทศชาติก็จะได้รับการพิเศษ ประเด็นของ BTS นะคะเป็นที่ถกเถียงกันมานานหลายปีค่ะในเรื่องการเข้ากรมทหารว่าจะเข้ากรมรับใช้ชาติหรือไม่ได้เข้ากรมรับใช้ชาติตามที่หนุ่มวง BTS ได้พูดเสมอว่าพวกเขาพร้อมเสมอหากประเทศชาติต้องการก็เป็นที่ทราบกันดีว่า BTS นะคะมีความโด่งดังมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนำความรุ่งโรจน์ชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติเกาหลีใต้นำความชื่นชมแบบนับไม่ถ้วนค่ะมาสู่ประเทศชาติคิมซอกจินค่ะก็เป็นสมาชิกที่อายุเยอะที่สุดในวงใกล้จะถึงขีดจำกัดในเรื่องการเกณฑ์ทหารแล้วค่ะเวลาก็มีความสำคัญกับเรื่องละเอียดอ่อนกับเรื่องนี้ในการตอบสนองต่อเรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมลีจองซอบค่ะประกาศในวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ว่าพวกเขาได้กำหนดเส้นตายและสั่งโพลความคิดเห็นอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาได้อธิบายเพิ่มเติมว่าพวกเขาจะตัดสินใจอย่างรอบคอบโดยอาศัยจากการสังเคราะห์ความคิดเห็นจากผู้ร่างกฎหมายต่างๆและพิจารณาผลประโยชน์ของชาติในระดับต่างๆ แม้ว่าเขาจะให้คำมั่นการตัดสินใจโดยเร็วที่สุดแต่รัฐบาลยังคงระมัดระวังในเรื่องนี้เมื่อต้นปีหัวหน้าคณะกรรมการพลทหารได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการขาดทรัพยากรทหารอยู่เช่นกันตามเนื้อหาข่าวก็จะมีประมาณนี้ค่ะเกี่ยวกับความคืบหน้านะคะของหนุ่มวง BTS ว่าจะเข้ากรมรับใช้ชาติหรือมีการผ่อนปลนใดๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ